สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เป็นที่สนใจของท่านผู้ชมและบุคคลทั่วไปในขณะนี้ เมื่อจู่ๆทาง บี บี ซี ประเทศอังกฤษ ได้ประกาศรายชื่อของ หนึ่งร้อย ผู้หญิงที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจและทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ประจำปี สองพันยี่สิบ ที่แปลกใจเพราะว่ามีรายชื่อของน้องรุ้งปนัสยาเป็นหนึ่งในร้อยของผู้หญิงผู้สร้างแรงบันดาลใจและทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ด้วย พลันที่ได้รับรู้ว่าน้องรุ้งเนี่ยเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกจาก บี บี ซี ก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปมากมาย แต่ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองพวก พวกที่หนึ่งก็คือยินดีกับน้องด้วย ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นชื่อเสียงของประเทศไทย อีกพวกหนึ่งก็คือบอกว่าไม่เหมาะสมหรอก เพราะว่าน้องรุ้งเนี่ยเป็นแกนนำม็อบสามนิ้ว เป็นม็อบที่กำลังเรียกร้องถึงข้อเรียกร้องต่างๆ สามข้อให้กับทางสังคมได้พิจารณากันอยู่ในขณะนี้ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าไม่ได้มีเฉพาะน้องรุ้งคนเดียว ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในร้อยของสตรีที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ และทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ยังมีอีกสองคนครับ ที่ไม่ได้รับการกล่าวขวัญถึงเลย เพราะว่ากล่าวขวัญถึงเพียงแต่รุ้งเพียงคนเดียว วันนี้ผมจะนำเสนออีกสองคนครับ ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นหนึ่งในร้อยของผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจและทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ประจำปี สองพันยี่สิบ คนแรกครับ ชื่อคุณกฤชกร วรอาคม คือยอดฝีมือคนหนึ่งในวงการภูมิสถาปนิก ผู้มีผลงานมากมาย ซึ่งมุ่งเน้นในการใช้พื้นที่ในเมือง ตอบสนองต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แต่ยังทำให้ชุมชนเนี่ยที่มีสภาพเปราะบาง ยังคงดำรงอยู่ได้ คุณกฤชกรเนี่ยจบปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทด้านภูมิสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ผลงานโดดเด่นของเธอเมื่อเร็วๆนี้นะครับ คุณกฤชกรได้ออกแบบอุทยานร้อยปีจุฬาเพื่อช่วยกักเก็บน้ำสวนหลังคา urban farming อาคารผู้ป่วยร้อยปี แหล่งอาหารปลอดภัยบนอาคารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา สวนสาธารณะข้ามแม่น้ำแห่งแรกที่เปลี่ยนโครงสร้างทิ้งร้างให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ และพื้นที่สาธารณะสีเขียวที่สร้างนวัตกรรมการแก้ปัญหาให้เมืองกับธรรมชาติตีกลับมาสู่ความสมดุลที่มากขึ้น และเพิ่มความยืดหยุ่นให้เมืองตอบรับกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป เธอได้ริเริ่มองค์กร Porous City Network หรือปฏิบัติการเมืองพรุน ร่วมกับนักออกแบบและอาสาสมัครทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้นำความรู้ด้านภูมิสถาปัตย์และการวางผังมาแก้ปัญหาเมืองในชุมชนริมคลองในชุมชนลาดพร้าว ชุมชนประมงกับปัญหาลุกล้ำพื้นที่ทะเลหาดเล็กจังหวัดตราด และชุมชนผู้อาศัยอยู่บริเวณที่ราบน้ำท่วมภาคอีสาน ทั้งหมดล้วนเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำและเปราะบางกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ กชกรเนี่ยเป็นสถาปนิกชาวไทย ซึ่งนิตยสารชามจัดอันดับอยู่ใน fifteen Women Leading and Fight Against Climate Change Time twenty Next และ Bloomberg Green thirty for twenty twenty และยังคว้ารางวัลการออกแบบภูมิสถาปัตย์เพื่อเมืองระดับนานาชาติอีกหลายรางวัล รวมทั้งรางวัลล่าสุดจากองค์กรสหประชาชาติ สองพันยี่สิบ Global Climate Action Award กชกรเนี่ยเชื่อว่าการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก ไม่ใช่สิ่งที่ชุมชนใดชุมชนหนึ่ง ประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง จะจัดการได้เพียงลำพัง ทว่าโลกจะต้องร่วมมือกันเยียวยาบ้านหลังนี้ไปพร้อมๆกัน นี่คือสตรีชาวไทย ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในร้อยของสตรีผู้สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นผู้ทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ประจำปี สองพันยี่สิบ เราได้ฟังเรื่องราวของเธอแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจ รู้สึกมีความภาคภูมิใจต่อการเป็นคนไทย ที่เธอสามารถที่จะทำอะไรดีๆ เพื่อประเทศและเพื่อโลกในสังคมอันกว้างนี้ได้ คนที่สองครับ คือคุณซินดี้ สริญญาบิชอป เจ้าของ แฮชแท็ก Don't tell me how to dress สริญญาหรือซินดี้เนี่ยเป็นทั้งนางแบบ เป็นทั้งนักแสดง ผู้ดำเนินรายการทีวี และเป็นปากเสียงให้แก่การรณรงค์ต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับสตรี เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถวไมตรี ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคนแรกขององค์การเพื่อการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ และเพิ่มพลังของผู้หญิงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Women ในการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ ผ่านการให้การศึกษาและการทำงานกับชุมชนและรัฐบาล ซินดี้เป็นผู้ริเริ่มใช้ แฮชแท็ก Don't Tell Me How to Dress หลังจากทางการมีคำแนะนำในช่วงสงกรานต์ปี สองพันสิบเก้า ให้ผู้หญิงงดการแต่งกายที่ล่อแหลมเพื่อป้องกันการถูกลวนลามทางเพศ และเธอก็ยังเป็นผู้อำนวยการเรื่ององค์ความรู้ของ Dragonfly สามร้อยหกสิบ โครงการสร้างแนวร่วมในระดับภูมิภาค ที่ส่งเสริมการให้ความรู้ความเท่าเทียมทางเพศ เธอยังเขียนหนังสือเด็กหลายเล่ม ที่เล่าบอกให้เด็กๆได้รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อดูแลความปลอดภัยในร่างกาย ปกป้องสิทธิและมีความสัมพันธ์โดยเคารพซึ่งกันและกันอย่างไร ซินดี้เห็นว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายในโลก โอกาสแห่งความก้าวหน้ามักมาคู่กันเสมอ และทุกคนควรจะได้อยู่กันอย่างมีเสรีภาพและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน และเราจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ทั้งหญิงและชายอยู่ต่อไป ทั้งสองคนที่ผมนำมาเสนอเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ และคนที่สามที่ผมจะต้องกล่าวถึงเธอเช่นเดียวกัน คือน้องรุ้งปนัสยา ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำนักศึกษาของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในทำเนียบร้อย Women หรือผู้หญิงร้อยคนจากทั่วโลกที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ และทรงอิทธิพลประจำปี สองพันยี่สิบ ของ บี บี ซี เคียงข้างผู้หญิงแถวหน้าจากประเทศอื่นๆทั่วโลก ซึ่งในปีนี้โครงการ หนึ่งร้อย Women หรือร้อยสตรีของ บี บี ซี มุ่งนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงที่สร้างความเปลี่ยนแปลงและความแตกต่างขึ้นในสังคม ในห้วงเวลาแห่งความวุ่นวายจากวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ภายใต้แนวคิดสตรีผู้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง รุ้งปนัสยาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คือผู้ที่ขึ้นอ่านประกาศกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่หนึ่ง เสนอข้อเรียกร้อง สิบ ข้อบนเวทีชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทน เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเธอยังเป็นผู้ยื่นจดหมายเปิดผนึกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง กับต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยรวมถึงหมวดพระมหากษัตริย์ด้วย ปนัสยาซึ่งจัดและเข้าร่วมการชุมนุมอีกหลายครั้ง ถูกจับกุมในคดีชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ และถูกคุมขังที่เรือนจำธัญบุรี ก่อนจะได้รับการประกันตัว แต่ถูกจับกุมอีกครั้งจากกรณีการชุมนุมและปักหมุดที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน เธอถูกส่งตัวไปยังทัณฑสถานหญิง และได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา นอกจากนี้เธอยังถูกดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมอีกหลายคดี ในการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี มนัสยาบอกว่าเธอเป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องการเห็นทุกคนในสังคมมีศักดิ์ศรีและสิทธิในความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน สำหรับรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในทำเนียบ หนึ่งร้อย Women ของ บี บี ซี ในปีนี้มาจากหลากหลายสาขาอาชีพ อาทิเช่น ซันนามารีน นายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลผสมหญิงล้วนของฟินแลนด์ เจนฟอนดา นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ของฮอลลีวูด ผู้อุทิศตนทำงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อม และซาร่ากิลเบิร์ต หัวหน้าทีมพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด นอกจากนี้ยังมีมิเชลโย นักแสดงเอเชียผู้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงฮอลลีวูด และผู้ทำงานเป็นกระบอกเสียงเรื่องความยากจนและสิทธิสตรี รวมทั้งสเวตลานา ทีคานอฟกายา ผู้นำฝ่ายค้านเบลารุส ผู้ลุกขึ้นทัดทานการกุมอำนาจของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ที่ได้รับการขนานนามว่าเผด็จการคนสุดท้ายของยุโรป ส่วนหญิงผู้สร้างแรงบันดาลใจคนอื่นๆ ซึ่งทาง บี บี ซี จะนำเสนอเรื่องราวของเธอต่อไป ได้แก่ นักเขียนผู้บันทึกชีวิตในเมืองอู่ฮั่น ในช่วงที่มีการปิดเมือง นักร้องชาวแอฟริกาใต้ ผู้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นแรงผลักดันในการลุกขึ้นพูดถึงปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิง รวมทั้งศัลยแพทย์ผู้รับซ่อมเยื่อพรหมจารี ให้แก่ผู้หญิงที่ต้องการเข้ารับตรวจพรหมจรรย์เป็นต้น บี บี ซี ได้กล่าวว่าในปีที่โลกกำลังตกอยู่ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ผู้หญิงนับไม่ถ้วนต่างต้องเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความยกย่องและศรัทธา ทั้งสามคนเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่ได้รับการคัดเลือกจาก บี บี ซี ประเทศอังกฤษ ในมุมมองของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน หรือจะไม่ชอบทั้งสามคน หรือจะรักทั้งสามคนก็อยู่ในดุลพินิจและมุมมองของแต่ละคน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ